มาที่ข่าวเศร้าข่าวนี้กันบ้างนะคะกับลูกชายของโอดากิริโจเสียชีวิตน่าเศร้าตรงที่ว่าวัยเพียงแค่1ปีกับอีก9วันเท่านั้นค่ะ
ครับ อืม
皆さんこんにちは、小田切です。
小田切让，
คู่สามีภรรยานักแสดงระดับแถวหน้าของวงการภาพยนตร์ญี่ปุ่นโอดากิริโจและคาชิอิยูถึงกับหัวใจสลายเมื่อลูกชายคนที่ 2ของทั้งคู่ได้เสียชีวิตลงแล้วในวัยเพียง1ปี 9วันเท่านั้น
一位拥有宽广路线的日本演员。他冷峻粗犷的外表加上特殊的服装打扮，让刻意常常不想成为主流的小田切让，
โดยลูกชายคนที่ 2ของนักแสดงหนุ่มวัย 39 ปีโอดากิริโจป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้โดยแพทย์วินิจฉัยสาเหตุการเสียชีวิตว่ามาจากภาวะลำไส้บีบรัดตัวผิดปกติ
还是让他成为日本演艺界声势如日中天的男明星。小田切让的身上散发着艺术家般的气质，他精湛的演技获得大家的肯定。
ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อระบบการทำงานของร่างกาย
这次为了金马影展的开幕片。
ทางตัวแทนของโอดากิริโจและคาชิอิยูได้ยืนยันข่าวความสูญเสียภายในครอบครัวที่น่าเศร้านี้ผ่านทางแฟกซ์ที่ส่งไปยังสื่อต่างๆทั่วญี่ปุ่นในวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งตามรายงานระบุว่าลูกชายของโอดากิริโจได้เข้ารับการผ่าตัดในวันที่ 14 เมษายน
成为影展开幕当天的万众焦点。
โดยหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วก็ได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิดแต่ว่าอาการของเด็กนั้นแย่ลงอย่างกระทันหันในวันที่ 20 เมษายนและเสียชีวิตลงในวันนั้นเวลาประมาณ 6 โมงเช้า โอดากิริโจและคาชิอิยูเดทกันหลังจากที่นำแสดงในหนังเรื่อง Pavilion ซังโชยูโอะนะคะในปี 2006 โดยหลังจากที่เดทกันได้ประมาณ 2 ปีทั้งคู่ก็แต่งงานกันในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2008 โดยลูกชายคนแรกของทั้งคู่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2011 ส่วนลูกชายคนที่ 2 เกิดในเดือนเมษายน ปี 2014 ค่ะ
น่าเศร้านะ
ทำใจไม่ได้จริงๆเนาะอย่างนี้เนาะ
อืม ฮะ